ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู เสนอรายงานผลตามนโยบายและจุดเน้น โครงการ กิจกรรม และการดำเนินงานของสถานศึกษา ไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ถนนนาคู บ้านชาติ ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ บุคลากรประกอบด้วย นางณัฐพันธ์ ตุงชีพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนาคู ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนาคู ข้าราชการครู จำนวน 2 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน จำนวน 2 คน ครูกศน.ตำบล จำนวน 12 คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน จำนวน 5 คน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน จำนวน 1 คน พนักงานบริการ จำนวน 1 คน รวม 24 คน นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ข้อ 1 การสร้างความปลอดภัยในหน่วยงานสถานศึกษา และป้องกันภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ ผ่านกิจกรรม ไว้จงกศน.ปลอดภัยไร้สารเสพติด ศูนย์การเรียนรู้อำเภอนาคูได้กำหนดมาตรการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ แต่งตั้งคณะทำงานด้านความปลอดภัย ดำเนินกิจกรรมตามหลัก 3 ป.เพื่อสร้างความตระหนักต่อภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ ดังนี้ วันที่ 20 มิถุนายน 2566 จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนักศึกษา กศน.อำเภอนาคู ห่างไกลยาเสพติด วันที่ 26 มิถุนายน 2566 จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2566 วันที่ 3 สิงหาคม 2566 จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตร กฎหมายน่ารู้ ขับขี่ปลอดภัย สร้างวินัยจราจร วันที่ 10 สิงหาคม 2566 จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเสริมสร้างความปลอดภัยสำหรับนักศึกษา ข้อ 2 ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย การเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สร้างวินัยจิตสาธารณะ อุดมการณ์ความยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติและท้องถิ่น เสริมสร้างวิถีชีวิตของความเป็นพลเมือง และมีศีลธรรมที่เข้มแข็ง รวมถึงการมีจิตอาสาโดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการเพิ่มทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น ทักษะความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์การตัดสินใจ การสื่อสารระหว่างบุคคล การเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสมกับวัยผู้เรียน ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น วันที่ 11 สิงหาคม 2566 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง วันที่ 15 สิงหาคม 2566 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม นักศึกษา ข้อ 3 พัฒนาทักษะดิจิทัลสำหรับผู้เรียนทุกช่วงวัย เพื่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมดิจิทัลในโลกยุคใหม่ มีหลักสูตรอบรมให้ความรู้ได้แก่ หลักสูตร Digital Literacy หลักสูตรการค้าออนไลน์ เชื่อมโยงสู่ออฟไลน์ เพื่อการมีงานทำ มีช่องทางการประชาสัมพันธ์งานต่างๆ อาทิ แฟนเพจ Facebook เว็บไซต์ มีกลุ่ม OOCC เพื่อประชาสัมพันธ์และเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าของตำบล ข้อ 4 การประกันคุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 มีคำสั่งผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพ และจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา งานที่เป็นเลิศนวัตกรรม จากการเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ 1 ครู 1 นวัตกรรม 1 วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ 2566 รุ่นที่ 2 ได้จัดทำนวัตกรรมและงานที่เป็นเลิศจำนวน 24 เรื่อง ประกอบด้วยนวัตกรรม 14 เรื่อง งานที่เป็นเลิศ 10 เรื่อง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1 การส่งเสริม สนับสนุนสถานศึกษานำหลักสูตรฐานสมรรถนะไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปแบบเพื่อสร้างสมรรถนะที่สำคัญ และจำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 ให้กับผู้เรียน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อจัดทำแผนเรียนรู้รายภาค แผนการจัดกระบวนการเรียนรู้รายสัปดาห์ ที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการและบริบทของกลุ่มเป้าหมาย 2. ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ Active Learning ในสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ รวมทั้งพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ และให้มีคลังสื่อการเรียนรู้ที่เป็นสื่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย เข้าถึงสื่อค้นได้ง่ายและสะดวกรวดเร็ว และนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ และตอบสนองความต้องการสนใจของผู้เรียน มีการพัฒนาสื่อจากแพลตฟอร์ม ได้แก่ แบบทดสอบออนไลน์ จาก Google Form และ Line Worksheet คลิปวิดีโอการสอน แบบทดสอบคู่ขนาน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ของนักศึกษา
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูนุ่ม
ส่งเสริมผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม เรื่องจักรยานปั่นน้ำเพื่อลดการใช้พลังงาน เข้าประกวดโครงงาน นักศึกษากศน.ระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา101 3 พัฒนาทักษะดิจิทัลสำหรับผู้เรียนทุกช่วงวัย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมดิจิทัลในโลกยุคใหม่ มีช่องทางประชาสัมพันธ์และติดต่อสื่อสารเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักศึกษา ได้แก่แฟนเพจ Facebook เว็บไซต์ กลุ่มไลน์ และ 4 ส่งเสริมให้สถานศึกษานำผลการทดสอบระดับชาติ NNET ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน และยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ได้นำผลการทดสอบ NNET ครั้งที่ผ่านมา ศึกษาวิเคราะห์เพื่อพัฒนายกระดับคุณภาพของผู้เรียน และจะดำเนินการจัดโครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบ NNET ในวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 การดำเนินงานองค์กรนักศึกษา ปีการศึกษา 2566 ได้ดำเนินการแต่งตั้งองค์กรนักศึกษากศน.มีปฏิทินดำเนินงานในการร่วมจัดกิจกรรมกับสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย การสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ได้ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาค ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ณ กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง การดำเนินการจัดทำแบบทดสอบคู่ขนาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ได้รับผิดชอบเป็นคณะกรรมการทำงาน และคณะกรรมการบรรณาธิการวิชา ทางการเข้าสู่อาชีพ ช่องทางการพัฒนาอาชีพ และช่องทางการขยายอาชีพ การประเมินระดับการรู้หนังสือ ได้ดำเนินการประเมินระดับการรู้หนังสือ การอ่านออกเขียนได้ของนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โดยกลุ่มเป้าหมายที่รับการประเมินคือนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ทุกระดับ ที่ประเมินไม่ผ่านและยังไม่เข้ารับการประเมินทั้งนักศึกษาเก่าและนักศึกษาใหม่ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง 1 การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ ได้ดำเนินการจัดฝึกอาชีพรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง ระหว่างวันที่ 13 ถึง 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ บ้านกุดตาใกล้ หมู่ที่ 7 ตำบลสายนาวัง หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าย้อมคราม ระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ บ้านกุดตาใกล้ หมู่ที่ 7 ตำบลสายนาวัง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ได้ดำเนินการจัดฝึกอาชีพช่างพื้นฐานจำนวน 10 กลุ่ม ได้แก่ กศน.ตำบลนาคู ดำเนินการจัดสอนหลักสูตรช่างฝ้าเพดาน 2 กลุ่ม กศน.ตำบลสายนาวัง ดำเนินการจัดสอนหลักสูตรช่างประปา และช่างไฟฟ้า กศน.ตำบลโนนนาจารดำเนินการจัดสอนหลักสูตรช่างเชื่อมและช่างปูน กศน.ตำบลบ่อแก้วดำเนินการจัดสอนหลักสูตรช่างติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในอาคาร และหลักสูตรช่างปูน กศน.ตำบลภูแล่นช้างดำเนินการจัดสอนหลักสูตรช่างปูกระเบื้อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ ดำเนินการจัดฝึกอาชีพจำนวน 41 กลุ่มในพื้นที่ 5 ตำบล ได้แก่ หลักสูตรการทำแซนด์วิชจำนวน 21 กลุ่ม การทำทุงและการทำทุง 3 มิติ 5 กลุ่ม การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ 5 กลุ่ม การปลูกผักปลอดสารพิษ 2 กลุ่ม การทำเหรียญโปรยทาน 1 กลุ่ม การทำของชำร่วยจากเศษผ้า 1 กลุ่ม และการปักผ้าด้วยมือ 1 กลุ่ม 2 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในรูปแบบอบรมประชาชน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตหลักสูตร กฎหมายน่ารู้ ขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจร วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 และวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ สกร.อำเภอนาคู มีผู้เข้าร่วมโครงการ รวม 24 คน 3 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในรูปแบบอบรมประชาชนดังนี้ โครงการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยในชุมชน ดำเนินการในวันที่ 28 มิถุนายน 2566 ณ สกร.อำเภอนาคู มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 9 คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะ ดำเนินการในวันที่ 4 สิงหาคม 2566 ณ สกร.อำเภอนาคู มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 15 คน 4 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในรูปแบบอบรมประชาชนดังนี้ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้บัญชีครัวเรือน ดำเนินการในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 15 คน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยหลุมพึ่งพิง ดำเนินการในวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 15 คน การจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตผู้สูงอายุ 4 มิติ ได้ดำเนินการจัดโครงการการจัดส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ในวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ณ พื้นที่ 5 ตำบล การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาคู ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาทิ บริการคำแนะนำในการใช้ห้องสมุด บริการหนังสือต่อนิตยสารวารสารน่าอ่าน บริการยืมคืน บริการหนังสือพิมพ์ข่าวสารทันสมัย บริการ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริการมุมเด็กรักการอ่าน บริการมุมกาแฟ บริการแท็บเล็ต ส่งเสริมการเรียนรู้ และบริการสื่อ QR Code ใบความรู้ออนไลน์ส่งเสริมการอ่าน อีกทั้งยังรองรับการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เป็นพื้นที่การเรียนรู้ของชุมชน ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ เพื่อกระจายสื่อและความรู้ไปสู่ชุมชน โดยได้ร่วมมือกับกศน.ตำบล ในการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ทั้ง 5 ตำบลของอำเภอนาคู กิจกรรมที่จัด อาทิ 1 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับกศน.ตำบล 2 กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน 3 กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน 4 กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุ 5 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่าย อาสาสมัครกศน.เพื่อเป็นเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในชุมชน อาสาสมัครจำนวน 15 คน เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครสกร.จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี พุทธศักราช 2566 เพื่อให้ผู้มีจิตอาสาเป็นภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อน ช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของสกร.อำเภอนาคู ได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ สามารถจัดกิจกรรมให้กับชุมชน เป็นตัวแทนในการจัดกิจกรรมให้ประชาชนได้รับความรู้ และการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาคู ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น โครงการ กิจกรรม และการดำเนินงานของสถานศึกษา ไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ขอบคุณค่ะ